ชาวไทยมุสลิมจำนวนมากร่วมละหมาดในพิธีฝังดินนายอาซิส พิทักษ์คุมพล อดีตจุฬาราชมนตรีคนที่18ที่มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา เมื่อวานนี้เวลา 11 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เชิญดินพระราชทานไปในพิธีฝังดินนายอาซิส พิทักษ์คุมพล อดีตจุฬาราชมนตรี ณ มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาขณะที่ประชาชนชาวไทยมุสลิมทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัดจำนวนมากเดินทางมาร่วมพิธีละหมาดยะนาซะห์หรือละหมาดขอพรนายอาซิส พิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรีคนที่18ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมาท่ามกลางความอาลัยโดยนายซากีพิทักษ์คุมพลบุตรชายของจุฬาราชมนตรีคนที่18กล่าวขอบคุณทุกคนที่มาร่วมละหมาดยะนาซะห์และร่วมพิธี ขณะเดียวกันมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยร่วมกับมัสยิดทั่วประเทศจัดพิธีละหมาดคออิบให้กับจุฬาราชมนตรีโดยมีคณะทูตจากประเทศทางตะวันออกกลางอาทิเอกอัครราชทูตอิหร่านประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตรัฐกาตาร์ประจำประเทศไทยเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรบาเรนประจำประเทศไทยและคณะทูตจากประเทศคูเวตโมร็อกโกสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และตัวแทนจากราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียเข้าร่วมในพิธีเช่นเดียวกับชาวมุสลิมในจังหวัดนราธิวาสนำโดยว่าที่ร้อยตรีจิรัตน์สิริวัลลภนายอำเภอเมืองนราธิวาสร่วมละหมาดคออิบหรือการละหมาดที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าศพที่มัสยิดประจำจังหวัดนราธิวาสอำเภอเมืองนราธิวาสเพื่อละหมาดให้กับท่านจุฬาราชมนตรีโดยว่าที่ร้อยตรีจิรัตน์กล่าวว่าพี่น้องมุสลิมในอำเภอเมืองนราธิวาสรู้สึกเสียใจซึ่งท่านจุฬาราชมนตรีมีบทบาทสำคัญมากมายต่อองค์กรศาสนาอิสลามโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ เป็นจุฬาราชมนตรีที่มีบทบาทสำคัญมากมายต่อองค์กรศาสนาอิสลาม แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีบทบาทในการที่จะพัฒนาและก็แก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายที่เราจะมีโอกาสที่จะได้แสดงออกในความระลึกถึงท่านนะครับ โดยการที่จะละหมาดแล้วก็ดุอาให้ท่านนั้นได้รับความเมตตาจากเอกอัลลอฮ์ทั้งในกูโบและก็ทั้งในโลกหน้าครับ
นอกจากนี้นายปานปรี พหิทธานุกรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศโพสต์ข้อความผ่าน X หรือ Twitter ระบุว่าได้เข้าร่วมพิธีทางศาสนาแสดงความอาลัยแก่นายอาซิส พิทักษ์คุมพลอดีตจุฬาราชมนตรี ณศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพร้อมแสดงความระลึกถึงนายอาซิสซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่เป็นที่ยอมรับนับถืออย่างสูงและเป็นผู้ที่มีคุณูปการช่วยสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศไทยและศาสนาอิสลามให้เป็นที่ยอมรับระดับสากล